ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้ผู้ใดกำลังหาชุดงัวสาวนะครับ พี่น้องครับ ชุดแม่ลูกนะครับแล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์กะสิพามาเบิงอ่าคลิปใหม่นะครับ พี่น้องครับจากพลอยใสฟาร์มนะครับเนาะอ่ามื้อนี้เพิ่นมีอ่าชุดใหม่นะครับมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เลือกชมนี่หลายตัวอยู่นะครับเนาะอ่ะมื้อนี้ราคาสิเปิดมาเท่าใดสำหรับผู้อยากได้งัวสาวนะครับเนาะ นี่พ่อพันธุ์ตัวนี้ก็งามอยู่พี่น้องครับนี่มาเบิ่งเอา พิกัดอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ ถนนเส้นสารคามบรบือนี่แหละพี่น้องครับ เดี๋ยว Boonchoo สิพาไปเบิ่งกันที่ละโตนะครับพี่น้องก่อนอื่นไปทักทายกับทางน้องจอยครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะมีจุดไม้น้องจอยเนาะ
ค่ะ
เอาฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์หกสาม เจ็ดสามสี่ สองสามสองหก ค่ะ กะเฟซบุ๊กกะพลอยใสฟาร์มค่ะ
เฟซ คลิปนี้เขาส่งฟรีเขาใส่ครับ
กะส่งในเขตภาคอีสานค่ะพี่
ส่งภาคอีสานนะครับพี่น้องครับเอา
ค่ะ
ต่อรองได้นะจอย
กะบางตัวกะได้ค่ะ บางตัวกะเบิ่งก็แล้วแต่ระยะทางอะค่ะ
อ่ะ
ว่าไกลว่าไกล
เบอร์หนึ่งครับ
ไปเริ่มเริ่มจะพูดเลยค่ะ
อ่ะ เบอร์หนึ่งก็ที่เริ่มจากฟังทางนี้นะครับพี่น้องเป็นเอาชุดอ่างัวสาวก่อนนะครับเนาะ งัวสาว อ่ะเห็นแล้วกันอยู่ในงบเจ้าของก็จังว่าเบิ่งอีกนะครับพี่น้อง อ่ะตัวนี้งัวสาวน้องจักเดือนละครับจอยตัวนี้
ได้ประมาณเก้าเดือนค่ะ
ประมาณเก้าเดือนเป็นลูกของพ่อใดครับ
เป็นลูกจัมโบ้จ้ะ
เป็นลูกของจัมโบ้นะครับพี่น้องครับอยู่นี่เป็นอ่าอเมริกันบราห์มันลูกผสมนะครับพี่น้องทุกตัวเลยนะครับเนาะ อ่ะนี่ จัมโบ้ส้นสูงน้องอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
น่าจะร้อยสามสิบได้ค่ะ
สาม ใส่ประมาณร้อยสามสิบนะครับโดยประมาณนะครับเนาะอ่ะหนังข้อหนาลำตัวตรง อ่ะตัวนี้จอยเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้ หมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ
อ่ะหมื่นสามห้าร้อยนะครับใส่ประมาณร้อยสามสิบหางยาวลากดินเอานี่แหละราคาเบาๆให้นะครับเนาะหมื่นสามห้าร้อย นะครับตำหนิบ่มีอย่างเด้อแล้วก็อยู่นี่นี่เพิ่นดูแลดีเด้อครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพวกวัคซีนพวกอ่ายาบำรุงยาถ่ายพยาธิเนาะจอย อ่ะเฮ็ดให้เบิดแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่ อ่ะ นี่หมื่นสามห้าร้อยนะครับพี่น้อง นี่ นี่ผู้ใดมีงบหมื่นนิดๆนะครับพี่น้องอยากได้งัวสาวไปเลี้ยงมาหาเอานะครับ ตำหนิบ่มีดอกนะครับ อ่า เบิ่งหน้าตาเบิ่งใกล้ๆนะครับ อืม เออนี่นี่เบิ่งเอาเบิ่งมุมนี่ อ่ะหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับใส่ประมาณร้อยสามสิบตำหนิไม่มีนะครับหลังตรงดีเอาเบิ่งใกล้ๆอีกทีนึงพี่น้อง ชัดไปจากเบื้องหลังป่ะครับผม นี่ หลังตรงนี้หมื่นสามห้าร้อย ต่อเอาเด้อครับพี่น้องเด้ออยากจะยกคูอยากจะได้ชุดตั้งฟาร์มกะ โทรพูดคุยสอบถามอีกทีหนึ่งนะครับตัวที่สองครับจอย
ค่ะตัวติดกันนะคะ
ตัวนี้เนาะ ตัวที่สองนะครับพี่น้อง
ค่ะเป็นลูกแดงใบเล่
ตัวนี้เป็นลูกของแดงใบเล่เด้อครับพี่น้องหุ่นก็จะอ่าอัง
ประมาณเจ็ดแปดเดือน
อัง อังอังขึ้นมาอีกนะครับ ตัวนี้อายุเจ็ดถึงแปดเดือน นะครับ ส้นสูงก็น่าจะใกล้เคียงกันนะจอยเนาะ
ค่ะ
อ่ะตีโดยประมาณก็ใส่ประมาณร้อยสามสิบเด้อครับพี่น้องครับ อ่าตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้หมื่นสามค่ะ
ตัวนี้หมื่นสามถ่วนเด้อพี่น้องอ่าหมื่นสามถ่วนถ่วนนะครับนี่ บามันลูกผสมผู้ใดหาอยู่นะครับพี่น้องครับอ่า เบิ่งเล็บเบิ่งไกลๆ เอาเบิ่งแผ่นหลัง นี่เป็นงัวเครื่องดำนะครับก็ถือว่าพ่อเอาไปเลี้ยงอยู่หรอกพี่น้องครับสีดีอยู่ หมื่นสามนะครับ ด้านซ้าย บัวปานบัวด่าง นะครับ อืม เอานี่พี่น้องอยากจะยกคู่เลือกเอาเด้อครับเด้อ อยากยกคู่เลือกเอาเลย
ค่ะเดี๋ยวมีมีราคา
อ่า
พิเศษให้ค่ะ ไอไอ มีเปิดยกสี่ตัว
อ่าโอ้มีราคาพิเศษยกซี่โตให้นะครับพี่น้อง
ค่ะ แม่นค่ะ
สำหรับผู้อยากได้ชุดตั้งฟาร์มนะครับ เบอร์ที่สาม อ่ะตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้เป็นลูกกัปตันพารวยค่ะ
กัปตันพารวยอ่ะตัวนี้อ่ากระดูกใหญ่ดีนะครับพี่น้องน้องจักเดือนครับจอยตัวนี้
ได้ประมาณสิบเดือนพี่
ประมาณสิบเดือนใส่กับประมาณร้อยสามสิบ
เก้าเดือนสิบเดือน
นะครับพี่น้อง อ่ะร้อยสามสิบบวกบวกไปแล้วมั้งก็ได้นี่ กัปตันพารวยสิบเดือน ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้ก็หมื่นสามห้าร้อยนึงได้พี่น้องครับ หมื่นสามห้าร้อยอันนี้บ่มันใส่ร้อยยี่สิบด้วยพี่น้องครับใส่ร้อยสามสิบได้ครับเด้อ หมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ
ค่ะไอไอไอราคาราคาของ บางตัวเนี่ยอาจจะบ่ได้ส่ง สุดภาคอีสานนะคะหมายถึงว่าสองสามร้อยโลก็อาจสิบ่ได้ส่งแบบนั้นค่ะก็ก็มีกำหนดระยะทางอยู่ค่ะ
อืม อ่าบางตัวจะส่งร้อยสองร้อยโล
จ้าเพราะว่ามันบ่ได้เปิดผ่านไว้หลายแม่ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ก็โทรมาสอบถามได้ค่ะว่าส่งได้
อ่ะ อ่ะ โทรพูดคุยสอบถามได้นะครับเครื่องดำตัวนี้โครงสร้างง่ายดีพี่น้องอ่ะ
จักโล จ้า
นี่เบื้องด้านซ้ายบ่ปานบ่ดังนะครับ อ่ะนี่ตัวนี้หมื่นหมื่นสามห้าร้อยคือกันนะ
ค่ะ
นี่ นะครับเอาเลือกเอามักตัวใดครับผม นี่เด้อเออนี่เบื้องมุมนี่นะครับ อ่ะ สามตัวสามเบอร์แล้วตำนี้บ่มีหรอกครับพี่น้องมักสไตล์ใด นะครับตัวที่สี่ครับผม ตัวที่สี่หัวโล้นตัวนี้เฮ็ดเขาให้แล้วแผลหายแล้ว
ค่ะเป็นลูกทศพลค่ะ
ตัวนี้เป็นลูกทศพลน้องจักเดือนครับ
ในประมาณแปดเดือนเก้าเดือนค่ะ
ตัวนี้แปดถึงเก้าเดือนนะครับ ตัวนี้ส้นสูงน่าจะร้อยยี่สิบห้าโดยประมาณนะครับพี่น้องอันนี้กะเอาเลยครับเด้อ อ่าแปดเก้าเดือนนะครับ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หมื่นสามค่ะ
ตัวนี้หมื่นสามนะครับพี่น้องครับ อ่ะหมื่นสาม ตัวนี้เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยเลยนะครับเด้อบดเข้มนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับ อ่ะเบื้องแผ่นหลังนะครับ นะ สวยคือกันครับพี่น้องตัวนี้อ่ะ ชอบแบบนี้มาเอาหมื่นสามนะครับ
ค่ะ ถ้า
ทศพล
ยกสี่ตัวค่ะ
ซี่โต ครับ
ให้ตัวละหมื่นสองพันห้าร้อย
โอ้พี่น้องถ้า
ค่ะ แล้วก็แล้วก็ส่งส่งให้สองสามร้อยโลก็ส่งให้ค่ะ
โอ้ถ้าผู้ใดยกซี่เบอร์นี่นะครับซี่โตนี่แหละครับพี่น้องมันจะถูกถือตัวละหมื่นสองนะครับพี่น้อง
แม่นค่ะ ให้ตัวละหมื่นสองห้าร้อย
อ่ะ
ค่ะ แล้วก็พร้อมส่งให้
สิบสองสี่เป็นสี่สิบแปด สองห้าร้อยมันบ่ก็หาหมื่นพอดีพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่แล้วก็ส่งฟรีให้สองร้อยถึงสามร้อยโลนะครับ สำหรับผู้มีงบอยู่ประมาณหาหมื่นนะครับได้บรามัน อ่าลูกผสมนี่สี่โตนะครับพี่น้องครับ นี่ อ่ะนี่นะครับพี่น้องอ่ะถ้ายกซี่เบอร์นี่เด้อ อ่ะติดตัวละหมื่นสองห้าร้อยนะครับ อ่ะสี่เบอร์แล้ว ตัวนี้ใหญ่อังนะครับพี่น้องเลือกเอา ต่อไปตัวที่ห้าครับผม ตัวนี้ตัวที่ห้านี่สีแดงเข้มนี่แหละพี่น้องครับ สีแดงอ่ะน้ำหมากนะครับเนาะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นลูกช็อกโกแลตค่ะ
ลูกของช็อกโกแลต ตัวนี้สูงร้อยสามสิบห้าโดยประมาณนะครับพี่น้องตัวใหญ่อยู่เด้ อ่ะนี่ ลูกช็อกโกแลตตัวยาวแล้วก็สีแดงดีคักคักน้องจักเดือนแล้วตัวนี้
ตัวนี้ได้จะเข้าปีค่ะ
จะเข้าปีหนึ่งนะครับพี่น้องจะเข้าปีหนึ่งลูกของ ช็อกโกแลตนะครับเนาะ ลูกของช็อกโกแลต ส้นสูงประมาณโดยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าได้นะครับตัวนี้พี่น้อง จะเข้าหนึ่งปี นะครับสีนี่สีเดียวเลยนะครับบ่มีป่านบ่มีด่างทั้งทางซ้ายทางขวานะครับเนาะ ผู้ใดเน้นเรื่องสีกะตัวนี้บ่น่าจะพลาดนะครับ เดี๋ยวจะมาถามราคาให้เบอร์ที่ห้า อ่ะ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ฮะ
เปิดไว้หมื่นเจ็ดห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่นเจ็ดห้าร้อยเด้อครับพี่น้องครับหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับเนาะ หมื่นเจ็ดห้าร้อย เน้นเรื่องสีมาเอาครับผม นี่ เบิ่งไกลๆเลย นะครับ สีแดงนี่ย่างเข้มเลยแหละ อ่ะมาเลือกเอา อ่ะ ตำหนิบ่มีเด้อครับพี่น้องแต่ละตัว หาเบอร์แล้ว อ่าเบอร์ที่หกวันนี้พี่น้อง ตัวนี้ปานเลือดลอยครับใหญ่อ่างหนา นะครับ ตัวนี้ลูกพ่อไดน้องจักเดือนหรอครับ
ซี วาย หนึ่งสามสามค่ะ ได้ประมาณสิบเดือนพี่
สี่ไว้หนึ่งสามสามประมาณสิบเดือน ตัวนี้สูงร้อยสามสิบเลยจอย
กับประมาณร้อยสามสิบค่ะ
อ่ะใส่ประมาณร้อยสามสิบนะครับ ซี วาย หนึ่งสามสามจักเดือนแล้วก็สิบ
สิบเดือนค่ะ
สิบเดือนได้เปิดเท่าไหร่นี่
เปิดไว้หมื่นเก้าห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้ยังไม่ถึงสองหมื่นนะครับหมื่นเก้าหาร้อยยังหมื่นกว่าบาทอยู่นะครับเนาะ เอาตัวใหญ่ๆยังอ่างนะครับ อ่ะ นี่ เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยเลยนะครับพี่น้องครับนี่ เขาทำให้แล้วนะครับเนาะตัวใหญ่เอาเบื้องขวัญ เออนี่จะให้เบื้องหน้าชัดๆนะครับ ตัวนี้งามด้วยพี่น้องครับนี่ผู้ใดทรงอ่ะมักทรงแบบบามันบามันเลือดลอย อ่างๆนะครับเนาะตัวนี้แต่ก็มีความลึกดีพร้อมเดี๋ยวจะให้เบื้องเงาหางนะครับ อ่ะ นี่เด้อเบื้องเงาหางค้นหาง นะครับ อ่ะเออนี่ นะครับหมื่นเก้าส่วนทวนนี่บ่จ่อย
ค่ะ
เออนี่งามนะครับอันนี้เบอร์ที่หกแล้วนะครับเนาะ เบอร์ที่หกนะครับ อ่ะ ต่อไปเบอร์เจ็ดนะครับพี่น้องผู้ใดหาอนาคตพอพันธุ์อยู่ตัวนี้ก็ส่งขึ้นเรื่อยๆคือกันยืนยกๆนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้งวใจจักเดือนละครับใจ
ได้ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนค่ะ
เก้าถึงสิบเดือนลูกพ่อใดนี่
ตัวนี้เป็นลูกบิ๊กโชว์จ้ะพี่
ลูกของบิ๊กโชนะครับพี่น้องครับเอาเบิ้งมุมนี่ สูงก็ร้อยสามสิบกว่าคือกันนะครับพี่น้อง จอยเปิดเท่าไหร่
เปิดหมื่นเจ็ดค่ะ
ตัวนี้หมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับอ่างๆเอาไข่สองนะครับผู้ใดหาอพอคุ้มฝูงอยู่นะครับ นี่เอาตัวนี้ไปได้นอกต่างๆได้ละ อ่างๆนะครับหมื่นเจ็ดนะครับ เขาก็เฮ็ดให้เลยเด้อครับเด้อ พวงหางยาวจนจีรากดิน นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดสีบ่ปานบ่ดังเด้อพี่น้องครับเบื้องข้างเดียวนี้แล้วเลยนะครับเนาะ เบื้องเงาหางเดี๋ยวสิไว้เบื้องอีกข้างหนึ่งก็ได้เออนี่เห็นบ่สี บ่ปานบ่ดังนะครับ อ่ะ อ่ะนี่ มักใหญ่ๆถึกๆนะครับพี่น้องตัวนี้เลย อ่ะเบื้องหน้าตรงเบื้อง นะครับ นี่มักตัวไหนพี่น้องครับ อ่ะอนาคตพ่อพันหมื่นเจ็ดงวดสาวตัวนี้ หมื่นเก้าเลือกเอาใหญ่งาม นะครับ เจ็ดเบอร์เลยพี่น้องเบอร์ที่แปดครับก็จะเป็นงวดสาวนะครับเนาะ งวดสาวบันนี้ก็จะเป็นทรงสวยแบบ smooth แล้วก็ได้ทั้งสีทั้งเนื้อหนังนะครับพี่น้องไทยบักนาวตัดนะครับ ตัวนี้น้องจักเดือนแล้วใจ
ได้ประมาณ สิบเดือนค่ะ
สิบเดือน
ค่ะ
ลูกของพ่อใด
ลูกโนเบิลค่ะ
ลูกของโนเบิลได้พี่น้องครับสิบเดือนส่วนสูงกับที่ร้อย สามสิบกว่าๆพี่น้องครับ
สามสิบบวก
อ่ะ ตัวนี้บ่ท่านเอ็ดเขาแต่ว่าเขามันบ่ท่านเกิดนะพี่นะ
เขาแม่นค่ะ มันมันบ่มีไหม
เออ นี่นะครับ นอกตั้งดีอยู่พี่น้องครับ
แม่เพิ่นก็เป็นโลนนะคะก็อาจสิได้แม่แม่น
แม่เพิ่นเป็นงูหัวโล้น เนาะ เอาตัวนี้จะให้เปิดเท่าไหร่
เปิดไว้ยี่สิบสามห้าร้อยค่ะ
อ่ะสองหมื่นสามห้าร้อยนะครับพี่น้องครับ อ่ะเน้นในเรื่องของคุณภาพนะครับพี่น้องครับ มาเอาร้อยสามสิบกัวนะครับ สีแดงดีนะครับ ด้านซ้ายกะว่าปานว่าด่างดอกพี่น้องครับนี่เบื้องมุมนี่ นะครับ นี่ตัวใหญ่เอาผู้ใดมาของงามมาตัวนี้พี่น้องครับสองหมื่นกว่านะครับ เออ ได้สิให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง อึ๊บเออ อ่ะ นี่ เออนี่นี่ด้านซ้ายบ่ปานบ่ดัง นะครับ เอางาม อ่ะ เดี๋ยวก็ ตัวต่อไปครับผม ตัวนี้ทางตัวใหญ่ตัวหนาขึ้นไปอีกหลายนะครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ค่ะ
ตัวนี้ลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับน้องจักเดือนแล้วจอยตัวนี้
ในสิบห้าเดือนค่ะ
ตัวนี้อายุสิบห้าเดือนนะครับพี่น้องไอ้นี่เฮ็ดเขาให้แล้วนะครับเนาะ อ่าสิบห้าเดือนสูงเท่าไหร่นี่
ประมาณจะเสียดร้อยสี่ค่ะสักสี่ขวบไปพุ่นละ
อ่าใส่ประมาณเกือบเกือบร้อยสี่สิบด้วยครับพี่น้อง ได้หนาได้ลึกนะครับพี่น้องครับโครงสร้างใหญ่สีดีคือกัน อ่าเหมาะสำหรับแม่บอก ใส่หนาๆนะครับ หลังเปียๆหลังแตกเลยนะครับพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นเกรดพรีเมียมเลยล่ะตัวนี้ก็ได้นะครับ หนังหนา ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เปิดไปสองหมื่นห้าพันห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเด้อครับเด้อ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยนี่ หางหมกเงานะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ฮะ นี่ค้นหางเงาหางใหญ่นะครับ ใส่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับพี่น้อง อ่ะ เบิ้งมุมซ้ายนะครับเนาะ เห็นบ่ครับ ยับไปอีกลงไป เออเดี๋ยวมันสุไลออกจากกิ้งหัวจากน้อยกันพี่น้อง อยากเห็นด้านข้างซ้ายชัดๆอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันติดทิ้ง อ่ะ เอาเบื้องข้างขวาแล้วก็เลยครับสีก็ได้ นะ นี่เบื้องสีด้านซ้ายนะครับ เบื้องความอ่างความลึกตัวใหญ่เด้อครับตัวจริงๆนี่พี่น้องเอามาเบิ่งเอาผู้ใดมักเกรดสองหมื่นหามักงามๆนะครับเนาะ ชอบงามๆมาเอานะครับ ตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไปตัวนี้ก็ใส่ใหญ่หนาคือกันปานเลือดลอย ตัวนี้งัวนี่จักเดือนละครับจอย
ได้สิบสี่สิบห้าเดือนค่ะ
สิบสี่สิบห้าเดือนลูกพอได้
ตัวนี้เป็นลูกเคฟสามหนึ่งค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง ส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ฮะ
น่าจะ
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบเบียดเบียดร้อยสี่ละค่ะร้อยสามสิบห้าบวกไป
เออร้อยสามสิบห้าบวกบวกนะครับ
จ้ะ
นี่ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดสองหมื่นสามห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้สองหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อครับพี่น้องสองหมื่นสามพันห้าร้อยกะ <coughs> เฮ็ดเขาให้แล้วคือกันนะครับ เฮ็ดเขาให้แล้วนะครับตัวนี้เอา หนาใหญ่เลยแหละพี่น้องนี่นี่เบิ่งเอาด้านข้าง สองหมื่นสามนี่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เบิ่งกามไทย อ่ะ สีแบบนี้ให้ลูกแดงเข้มได้แหละพี่น้อง เออ นี่ เดี๋ยวจะพาเบิ่งทางซ้ายของน้องเขาอีก นะครับ ด้านซ้ายของน้องเขาเบิ่ง อ่ะ ไป เออนี่โอเคอ่ะนี่นี่นี่ ใหญ่ๆถึกๆพี่น้องครับเอา มาเอาผู้ใดมักแบบนี้ นะครับ ต่อไปสิมีแม่ลูกปิดท้ายให้นะครับพี่น้องสำหรับผู้ที่หาแม่ลูกอ่าราคาเกษตรกรอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวบุญชูสิ <coughs> พาพี่น้องไปเบิ้งแม่ลูกอีกคู่หนึ่งนะครับ ลูกเทพๆคือกัน นะครับเอออะไรเอาลูกเขาใส่ฮะ แม่โอเคแล้ว อ่ะตัวนี้แม่ลูกตัวแม่ได้ครับเด้องามนี่แหละ เออ นี่เออโอเคอ่ะ ลูกตัวนี้จักเดือนแล้วครับจอย
ลูกได้สองเดือนค่ะ
ลูกได้สองเดือนลูกพ่อใด
เป็นลูกอันดามันค่ะ
ลูกของอันดามันมีเอกสารให้อยู่เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ลูกสองเดือนนะครับพี่น้องครับลูกของอันดามันนะครับ สองเดือนมีใบมีหลอดให้นะครับเด้อ แม่เป็นงัวโบดเป็นงัวลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
น่าจะลูกสองค่ะพี่
อาจจะลูกที่สองของแม่นี่ อ่าแม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่
ประมาณร้อยสี่สิบบวกค่ะ
ใส่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องครับ ลูกที่สองนะครับเนาะ อ่ะ อ่ะนี่นะครับ คู่นี้ใจเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้สองหมื่นหกห้าร้อยค่ะ
อ่ะสองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวนะยับลูกไปอีกลูกบดนะครับเดี๋ยวนะผมได้ลูกไปไกลๆกันนะครับเออนี่เอา หันหน้าไปทางคุณไหมลูก
กำลังจะหัก
เออมันจังเออนี่อยากให้เฮี้ยงกันทั้งสี่พี่น้องที่ได้อ่านราคาออกว่าสองหมื่นหกนี่มันสมผสมเห็นบ่นั่นตัวใหญ่ๆงามนี่พี่น้อง อ่ะหนาๆสองหมื่นหกพันห้าร้อยต่อเด้อครับเด้อนี่ สองหมื่นกว่าได้แม่ลูกนะครับ อ่ะนี่ บ่มีตำหนิอย่างเนาะ
แม่ก็เชื่องดีค่ะ จับใบได้เบิด
แม่ก็ถึงเชื่องว่าท่านพี่น้องครับ
แม่นค่ะ เชื่องดี
เดี๋ยวอยากให้เบิ่งแผ่นหลังตัวนี้เด้อครับพี่น้อง แผ่ <coughs> นหลังของลูกเพิ่นนะครับ นี่เลือกเอา เออเบิ่งทั้งลูกทั้งแม่เบิ่งไกลๆใส่กันไปเลย นะครับเดี๋ยวสิย่างออกให้เบิ่งข้างทางขวาของน้องเขา นมบ่ติงนะครับพี่น้อง ด้านขวาก็เอานี่แหละบ่มีปาดนะครับผม อืม อืม โอ้โหเฉียงเฉียงอ่ะมีให้เบิ่งครบเด้อครับพี่น้องครับ อยากได้ก็มาเลือกเอานะครับเนาะ นี่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ก็จอยมีให้ประมาณนี้เนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผม กะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ